ส่งเสียงดังๆมาครับให้กับ brand ambassador ของ Lazada คุณเบลล่าราณี ขอบคุณครับ ขอบคุณเหล่าแดนเซอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่เบลครับ ขออนุญาตอ้อมไปฝั่งนี้นะ เราขยับขึ้นหน้ากันเล็กน้อยนะ เดี๋ยวให้พี่ๆเซตเก้าอี้พูดคุยกัน เป็นยังไงครับทุกคนสวยไหม สวยไหม น่ะไม่ใช่หน้าม้าเต็มสิบนี่ให้สิบเอ็ดเลย สวยเกิน โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะฮะพี่เบลดีใจที่ได้เจออีกครั้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
นี่ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ โอ้โหแฟนๆมาทุกเช้าเลยอ่ะเดี๋ยวพูดคุยกันสักเล็กน้อยครับพี่เบลครับ
ค่ะ
มาเชิญเลยนะฮะ คนคุ้นเคยต้องใช้คำนี้
อ่าค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนคุ้นเคยกับ Lazada อยู่แล้วนะครับ พี่เบลตื่นเต้นไหมกับแคมเปญครั้งนี้ เก้าเก้า ครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็เป็นแคมเปญใหญ่ท้ายปี แคมเปญแรกเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวเบลเองก็อยู่กับ Lazada มา สี่ ปีแล้ว แล้วสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดก็คืออยากจะมาส่งความอลังความปังให้กับนักช็อปชาวไทยทุกคนค่ะ
อื้อหือปังตั้งแต่ brand ambassador แล้วล่ะครับ เนอะแล้วก็ปังไปสู่แคมเปญแล้วก็โปรแกรมฟีเจอร์ต่างๆ
ค่ะ
ที่ได้ฟังจากคุณไอซ์เมื่อกี้ไปสักครู่นี้แล้ว
ค่ะ
ไหนๆมาได้เจอกับพี่เบลพูดคุยแบบสบายๆหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
นะฮะถึงแบบว่าแฟชั่นสไตล์การแต่งตัวหรือเทรนด์เพราะเป็นคนที่แต่งตัวเลิศอยู่แล้ว
ค่ะ โอ้โห
แชร์ให้ฟังหน่อยว่าแบบตอนนี้มันมีเทรนด์อะไรกำลังมาเผื่อแต่ละคนจะได้ไปตามช็อปกันได้
ค่ะสำหรับตัวเบลนะคะเบลใช้การแต่งตัวเป็นการแบบปรับ mood แต่ละวันคือแบบเราไม่จำเป็นจะต้องแต่งตัวสไตล์เดียวใช่ไหมคะการแต่งตัวแบบเปลี่ยนไปในแต่ละวันมันทำให้แบบเอ้ยเราแบบเปลี่ยน mood ของวันวันนั้นเช่นเราอยากจะเท่เราก็ใส่แบบชุดหนังกางเกงขายาวอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเป็นสาวหวานเราก็แต่งตัวเหมือนแบบอย่างนี้อ่าเบลรู้สึกว่าการที่แบบเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนสไตล์ไปในทุกๆวันอ่ะมันเพิ่มความสดชื่นและสีสันให้กับชีวิตเรา
อืม วันนี้เลย <laughs>
แต่ว่าถ้าอยากจะให้แนะนำนะคะ ตอนนี้ก็ความจริงแล้วก็กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวเนาะก็อยากจะแบบถ้าจะแนะนำแบบว่าเราเปลี่ยนมาเป็นแบบใส่อะไรที่มันเป็นสีสีบวกกับความแบบความลายความ stripe ความลายจุดอะไรอย่างเงี้ยเอามา mix and match ไปว่าก็น่าจะดีนะบวกกับตอนเนี้ยการแต่งตัวมันมีแบบเรื่องของความหลากหลายความกลมกลืนทางเพศ
อ่าฮะ
ค่ะเบลก็รู้สึกว่าการที่เราแต่งตัวให้มันรู้สึกว่าเป็นตัวเองให้มากที่สุด โดยที่เราแบบเออเรามั่นใจมันช่วยเสริมลุคให้กับเราเบลว่ามันก็น่าจะดี ซึ่งวันนี้ตอนสองทุ่ม
ครับ
เดี๋ยวจะรอดูเลยค่ะใน Last Life Plus ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เนอะติดตามกันได้แบบที่คุณไอซ์บอกเมื่อกี้เลยนะฮะ
ค่
ปักหมุดรอสองทุ่มก็เจอกับ เค โอ แอล สุดพิเศษเลยถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ พี่อาร์ตอารยา น้องพีพีบิวกินจะมาแนะนำการแต่งตัวในสไตล์ที่หลากหลาย ถ้าใครที่แบบเอออยากจะรู้ว่าเอออยากจะไปดูแบบ trick and tips ว่าเออเผื่อว่าเราจะมีสไตล์การแต่งตัวที่แบบมันสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาได้ในชีวิตของเรา
จริงๆนะแต่อย่างที่พี่เบลบอกเมื่อกี้ใช่เลย ก็แล้วแต่บางวันอยากจะแบบว่าสีฉูดฉาดบางวันอยากจะดูเท่ๆ cool ๆก็แล้วแต่ mood วันนั้นเราให้สนุกกับการแต่งตัวเพิ่มมากขึ้นได้
ค่ะ ใช
แล้วก็โอ้โห
่
วาไรตี้เต็มไปหมดเลยนะฮะบน Lazada ไปช็อปกันได้
ใช่ค่ะ กว่า เก้าพัน แบรนด์
อืมแล้วเป็นแบรนด์แท้ทั้งนั้นเลยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใน LazMall
สนุกกันได้เลยแล้วจะบอกว่าเก็บคูปองได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ
ใช่ใช่
คูปองนี่เริ่ม roll out ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทยอยทยอยเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็วันที่เก้าเนี่ยได้ใช้กันอย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ให้พี่เบลแชร์ในมุมของ brand ambassador น่าจะรู้ดีสุดถามคนนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดเลยนะฮะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้แบบช็อปกันอย่างคุ้มที่สุดบน Lazada พี่เบลมี
ค่ะ ค่ะ
trick อะไรไหมที่แบบจะได้ช็อปได้คุ้มที่สุดเลย
สำหรับตัวเบลนะคะ เราต้องเป็นเจ้าแม่เก็บโค้ดค่ะ เก็บโค้ดทุกโค้ดนะคะ เพราะว่า Lazada เนี่ยลดสูงสุดก็คือ หก ต่อ
อืม
ค่ะ เขาก็จะมีคูปองส่วนลดของร้านค้า คูปองจากทาง Lazada จากทาง partner คูปองส่งฟรีอะไรต่างๆค่ะ ซึ่งเราอ่ะก็คือกดเก็บเอาไว้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกหล่นอะไร เพราะว่าคือทางโปรแกรมอ่ะคือเขาจะแบบว่ามันจะอยู่ในค่ะมันจะอยู่ตอนที่เราแบบกดจ่ายตังค์อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เขาก็จะแบบเออดูซิว่าแบบอันไหนที่เราใส่แบบใช้ได
อ่าฮะ
้ค่ะ เก็บไปเลยนะคะ ไม่ต้องแบบไปคิดว่าอุ๊ยเราจะช็อปแบบเท่านี้เท่านี้กดเก็บไปก่อน
คือเขาจะคำนวณให้คุ้มที่สุด
ใช่
สำหรับเรา
ใช่ค่ะ
ให้ได้ดีลที่ดีที่สุดเลย
ค่ะแล้วก็จะแนะนำว่ากดเออสินค้าใส่ตะกร้าเอาไว้ได้เลย
นะฮะ
add to cart ไปเลยนะคะ
อืม
แล้วพอวันที่เก้าเออเที่ยงคืนของวันที่เก้าปุ๊บเราก็คือกดจ่ายตังค์ได้เลยค่ะ
<laughs> นี่ทำหน้ามั่นใจขนาดนี้นี่แปลว่ามี add add to cart ไปแล้วไหม
add ไว้แล้ว
<laughs> ไหนมี shopping list อะไรที่แบบอยากแชร์ทุกคนไหมฮะเผื่อไปป้ายยาทุกคนแบบไปซื้อตามอะไรอย่างงี้
อืมก็ความจริงก็ซื้อใน Lazada เกือบทุกอย่างเลยอะแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือมีทำบ้านก็จะมีเป็นพวกของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับแบบของในบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่จะกดเอาไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
<laughs> โอ
อื้
ก็คือซื้อทุกอย่างอยู่แล้วประเด็น
ม ใช่รวมถึงอ่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วเพิ่มเพิ่มเติมสกินแคร์ก็ได้
อืม
อ่า
ดีเลยดีเลยสกินแคร์แล้วเมื่อกี้ได้ฟังจากคุณไอซ์ไปแล้วด้วยนะครับว่ามี try and buy
ค่ะ
ที่สามารถลองได้ก่อน
ใช่เป็นซื้อสินค้าทดลองเอ้ยซื้อในขนาดทดลองเพื่อแบบเออเราไม่ต้องซื้อสินค้าแบบที่เป็นขนาดจริง
ใช่ อ่า ถูกต้องถูกต้องหรือว่าบางบางอันบางไซส์ก็เป็นแบบ sample แบบให้ลองไปเลยก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะงั้นถามพี่เบลว่าปกติเป็นคนที่แบบว่าตัดสินใจง่ายหรือตัดสินใจยากหมายถึงคิดเยอะไหมเวลาซื้อหรือว่ากดกดกดเลย
เบลกดกดกดเลย
โอเค
เออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเรามีความสุขกับการช้อปปิ้งหนึ่งนะกับสองก็คืออะไรที่มันอาจจะไม่เข้ากับเราเรามีเพื่อนๆเรามีคนที่เรารักมีแบบที่บ้านคุณแม่อะไรอย่างนี้
ส่งต่อได้
ใช่ ค่ะ
อืม โอเคโอเค งั้นงั้น try and buy นี่อาจจะมาแบบว่าเหมาะกับฝั่งแบม แล้วก็หลายๆคนที่อาจจะแบบคิดเยอะหน่อย อยากจะลอง sample ไปลองว่าถูกใจไหมแล้วค่อยซื้อ
อืม ค่ะ
ก็มีฟีเจอร์นี้เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าแบบพี่เบลอืมกดสนุกเลยแล้วก็
นี่ไงก็ถึงแบบกดคูปอง <laughs> กดเก็บคูปองไม่หยุด
ใช่ แต่นี่คือความดีของการช็อปบน Lazada ไง เพราะว่า
ค่ะ
มีคูปองแล้วก็ไม่ต้องคำนวณเขาคำนวณให้เสร็จสรรพ
ใช
เอาให้แบบคุ้มที่สุดเลย
่
เพียงแค่ enjoy กับการช้อปปิ้งว่า เอ๊ะสินค้านี้คือสิ่งที่เราต้องการนะ อันนี้กำลังมาจะได้ไม่ตกเทรนด์
ค่ะ
เอาที่พี่เบลแนะนำนี่แหละ
ค่ะ
น่าจะดีที่สุดเลยนะอ่ะพี่เบลฝากทิ้งท้ายครับกับแคมเปญนี้ เก้าเก้า ลดอลังปังทุกแบรนด์ครับ
ค่ะก็ฝากแคมเปญ เก้าเก้า ด้วยนะคะ ลดอลังปังทุกแบรนด์ค่ะ ลดสูงสุดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับใน LazMall เก้าพัน แบรนด์ค่ะ ก็วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด นี้นะคะ สามารถกดสินค้าเอาไว้ก่อน Add to Cart แล้วก็เที่ยงคืนของวันที่ เก้า ก็กดจ่ายตังค์ได้เลยสบายใจค่ะ ลดเยอะมากๆค่ะ
นี่ลุคนี้เลยไปตามได้
ค่ะ
ไปตามได้แบบสีชมพูแบบฉูดฉาด
ค่ะ
สนุกสนานกับการแต่งตัวได้เลย
ค่ะ
นะครับวันนี้ดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะครับพี่เบลครับ
ดีใจเช่นกันค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณที่มาสร้างรอยยิ้มบนเวทีแห่งนี้ให้กับทุกคนเลยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ Brand Ambassador Lazada คุณเบลล่าราณี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ แล้วครับกับ Lazada เก้าเก้า สุดอลังเลยจริงๆครับเพราะว่าลดอลังปังทุกแบรนด์ ลดกันรัวๆครับแล้วก็กว่า เก้าพัน แบรนด์สินค้าแท้ครับที่ช็อปกันได้อย่างเต็มที่ส่วนใครอยากได้แรงบันดาลใจดูกัน